วันอาทิตย์นะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ก็อยากทานกาแฟเลยนะคะ
ไม่ทัน
ตอนนี้เรามาที่ร้านอะไรครับเฟรม
อยากกาแฟค่ะ
เหรองั้นเดี๋ยวดิฉันลงไปสั่งก่อนนะคะ วันนี้ลืมโทรมาสั่งก่อน แต่คนน้อยไม่เป็นไรค่ะ ก็ตอนนี้นะคะถึงร้านอ่าอเมซอนแล้วนะคะ ก็ออกมาในชุดนอนเลยนะคะ แค่เอาแจ็คเก็ตมา ก็เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟกันนะคะ ค่ะคาปูชิโน่หวานน้อยมันน้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตอนนี้ก็สั่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอคิวนิดหนึ่งนะคะ ก็รอคิวแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่สีแดงค่ะ วันนี้เอาแจ็คเก็ตสีแดงออกมา เพราะว่า วันนี้วันอาทิตย์สีแดงใช่ไหมคะแจ็คเก็ตต้องเป็นสีแดง ดูหน้าดิฉันดิคะกระทบกับไฟมันมากเลยค่ะ เพราะตื่นนอนมาแล้วเมื่อคืนทาครีมบำรุงอะค่ะ มันก็จะมันนะคะ ดูค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้คนไม่ค่อยมีเลยอะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ออกมาจากร้านนะคะ ก็ได้กาแฟนะคะ แล้วก็ได้ขนมด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ก็ยังไงนะคะ วันอาทิตย์นะคะ ก็ทำเอ้ยไม่ใช่ทำงานสิ ก็อยู่บ้านกันอย่างเบิกบานใจนะคะ ก็ไว้เจอกันนะคะ เดี๋ยวขอเวลาไปทานกาแฟที่บ้านก่อน